โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน ด้วยกันต่อนะคะ คุณผู้ชมที่รักค่ะตามพี่หญิงมาค่ะ
Welcome to the Depths of Beauty. This room, we got the inspiration from the under the ocean.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกห้องหนึ่งกันแล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่แนะนำ สวัสดีค่ะ แนะนำอะไรหน่อยไหมคะค่ะ
ได้ค่ะทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องที่ 3 นะคะ จะมีห้องที่ชื่อว่า The Depths of Beauty นะคะ เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากใต้ท้องทะเลนะคะ แล้วก็ชิ้นงานในห้องนี้จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัตว์ทะเลและก็พืชพันธุ์ทะเลนะคะเดี๋ยวเชิญรับชมได้ตามสบายเลย
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีคำถามอะไรจะยืนอยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ คุณผู้ชมที่รักขามาแล้วค่ะ บรรยากาศตามที่ SA บรรยายนะคะ The Deep of Beauty นะคะ สวยงามมาก ดูการตกแต่งซะก่อนคุณผู้ชมที่รักค่ะ